กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 242 สู้เพื่อรางวัล ของกิจกรรมหรือคะ พนักงานติดตั้งกล่าวแทรกเข้ามาและทำการอธิบายให้ได้ฟัง ใช่ครับ ไม่นานมานี้ทาง Global Exhaust ได้จัดตั้งกิจกรรมเฉลิมฉลองในการที่เกมเปิดตัวครบรอบ 2 ปี แล้วอาร์คนิมก็เข้าร่วมจนได้รับอันดับหนึ่งมา เครื่องเกมนี้ถือว่าเป็นรางวัลของผู้ชนะเลิศครับ อย่างไรแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ้านพวกเรามีเครื่องนี้แล้ว แม่ของเขาเริ่มที่จะพูดเสียงเบาด้วยสีหน้าสุดหนักใจ ใช่ครับ ตอนผมได้ยินว่าได้รางวัลมาก็รู้สึกหนักใจเหมือนกัน แต่ว่าพอมาลองคิดดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรจะต้องกังวลนี่ เป็นเพราะว่าแม่จะเป็นคนใช้งานมันยังไงล่ะครับ แม่เหรอ แม่ของเขานั้นถึงกับส่ายหัวคล้ายกับว่าไม่เข้าใจ ให้แม่เล่นเกมอย่างนั้นเหรอ แม่ไม่รู้วิธีเล่นเกมอะไรพวกนี้เลยนะ ไม่ต้องห่วงครับ ในเมื่อเป็นรางวัลมาจากกิจกรรม แม่สามารถนอนเล่นกับมันได้อย่างสบายใจ แล้วก็ผ่อนคลายไปกับ New World ได้ ผมได้โทรไปสอบถามคุณหมอมาแล้ว ทางนั้นแจ้งมาว่าไม่มีปัญหาอะไร แถมมันยังเป็นการช่วยรักษาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลยนะ ได้ทั้งเครื่องฟรี แล้วก็ได้ช่วยเรื่องของการรักษาแม่ด้วย แต่ว่าถึงจะมีเครื่องเล่น แต่ลูกก็ต้องจ่ายค่าเครื่องเล่นเกมรายเดือนไม่ใช่หรอกเหรอ นิดหน่อยเองครับแม่ แล้วก็นะครับ ไม่ใช่ว่าเราสามารถใช้มันเพื่อให้ได้รับเงินมาด้วยหรอกหรือยังไงนะครับ แม่ของเขาเผยท่าทีอย่างที่ยอนอูกังวลเอาไว้ตรงเป๊ะ แต่ว่ายอนอูคิดอ่านวางแผนรองรับเรื่องนี้เอาไว้ก่อนหน้าแล้ว ยอนอูแอบส่งสายตาให้กับพนักงานติดตั้งที่พยักหน้ารับ อ๋อ ผมเกือบลืมบอกไป ตอนที่สมัครเข้าร่วม ยอนอูนิมได้ยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงสำหรับการจะได้รับรางวัล ว่าจะไม่สามารถขายหรือว่าส่งต่อให้กับผู้อื่นได้นอกเสียจากคนในครอบครัว เป็นเพราะแบบนั้นแล้วก็อย่าได้ปฏิเสธเลยนะครับ คะ เป็นเงื่อนไขคล้ายๆกับการเช่านะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าหน้าใหม่ให้เข้ามาเล่นใน New World หากว่าใช้งานเครื่องเล่นนี้เป็นระยะสะสมมากกว่า 800 ชั่วโมงใน 1 ปีแล้วก็ทางเราจะมอบสิทธิ์ในการถือครองเครื่องเล่นนี้ให้ครับ คิดซะว่าเหมือนกับสัญญาการใช้โทรศัพท์อะไรทำนองนั้นก็ได้ พนักงานที่ติดตั้งยิ้มให้และก็ยังคงกล่าวเสริม ก็เป็นดังที่ทราบครับ เครื่องเล่น New World ค่อนข้างเป็นผลิตภัณฑ์ราคาสูง ในด้านความเห็นของผมนั้นขอแนะนำว่าให้ใช้เครื่องเล่นนี้ไป1 ปีก็จะได้เป็นเจ้าของมันครับ ใช่แล้วครับ ยอนอูหัวเราะพร้อมๆกับพยักหน้ารับเช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับที่พนักงานบอกนะครับ เครื่องเล่นนี้มีมูลค่าหลายล้านวอน ถ้าหากว่าใช้เครื่องเล่นนี้ติดต่อกันสัก1 ปี พวกเราก็จะได้ของมูลค่าหลายล้านวอนมาฟรีเลยนะครับ แล้วคุณแม่ก็จะยังได้รับผลพลอยได้เรื่องของการรักษาด้วยนะ ก็ได้ แต่ คล้ายกับว่านึกจะพูดอะไรแต่ก็นึกไม่ออก สถานการณ์ตอนนี้หลายสิ่งประดังเข้ามามากเกินไป ได้รับเครื่องเล่นมูลค่าหลายล้านวอนจากอะไรก็ไม่รู้ โดยที่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเล่นเป็นระยะเวลาสะสม 800 ชั่วโมงใน1 ปี มันดูน่าแปลกสิ้นดี ทั้งหมดเหมือนอยากจะให้เธอเข้าไปเล่นเกม เธอไม่รู้อะไรจึงไม่อาจที่จะโต้แย้ง ไม่ช้าพนักงานติดตั้งก็ได้ส่งนามบัตรมาให้และพูดขึ้นมาว่า สัญญานั้นเป็นไปตามกฎระเบียบอย่างเป็นทางการนะครับ หากก็มีคำถามอะไรสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เสมอ หากติดต่อถึงเบอร์นี้โดยตรงจะไม่ต้องผ่านฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ สามารถขอสายโฮมยองวันได้เลย อ๋อ เป็นผู้จัดการของเรานั่นเองทุกคน เป็นโฮมยองวันนะ ไม่ใช่เจ้าไอฮามยองอูนะครับทุกคน เป็นคนที่รับเอกสารของอาร์คไป ประเมินอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ ช่างเทคนิคที่เข้ามาติดตั้งเครื่องเล่น ให้ได้ถอดหมวกออกแล้วก็หัวเราะ บุคคลที่เผยฟันให้เห็นเป็นประกายตรงหน้านี้ไม่ใช่ใครอื่น เป็นโฮมยองวันที่ทำงานให้กับ Global Exhaust นั่นเอง ถูกต้องแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องพูดกล่าวอีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือแผนการของยอนอู เครื่องเล่นเกมมูลค่าสูงหลายล้านวอน และยังมีค่าใช้จ่ายสำหรับการเล่นเกมทุกเดือนอีกต่างหาก ในเมื่อค่าเล่นเกมคือ 100,000 วอนต่อเดือน หากว่าเป็นแบบนั้นรับประกันได้ 100% เลยว่าแม่ของเขาไม่มีทางจะรับเครื่องเกมแน่ เป็นเพราะแบบนั้นแล้วยอนอูจึงได้โทรหาและทำการสร้างสถานการณ์ที่จะทำให้แม่ของเขาไม่อาจจะปฏิเสธมันได้ ก็ทำให้การโทรติดต่อกับโฮมยองวันเป็นเพราะมันมีเหตุผลอยู่2ข้อ 1 ก็คือพนักงานของ Global Exhaust สามารถซื้อเครื่องเล่นได้ในราคาที่ถูกกว่าคนทั่วๆไปได้ ในเมื่อจะต้องเสียเงินหลายล้านวอนเพื่อแม่อยู่แล้ว หากว่ามันจะประหยัดไปได้สักหน่อยจะเป็นอะไรไปล่ะ ในเมื่อโฮมยองวันเองก็เป็นแฟนตัวยงของยอนอู เขาจึงช่วยซื้อเครื่องเล่นในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดถึง 30% มาให้ เหตุผลข้อที่2ก็คือต้องใช้พนักงานของ Global Exhaust มาเพื่อพูดเรื่องของเงื่อนไขในการจะได้รับเครื่องเล่น ยอนอูนั้นรู้ดีว่ามีโอกาสสูงมากที่แม่ของเขาจะโทรหาบริษัทในภายหลัง เพื่อทำเรื่องคืนผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสูงถึงขนาดนี้ และก็เป็นเพราะมันไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทั้งนั้น หากว่าเกิดเรื่องราวแบบนั้นย่อมสามารถทำเรื่องคืนเงินได้อย่างแน่นอน เขาจึงขอให้โฮมยองวันคอยช่วยเหลือด้วยการบิดเบือนสถานการณ์ เป็นเพราะว่าเคยพบเจอกับโฮมยองวันอยู่หลายครั้ง พวกเขาจึงค่อนข้างจะสนิทสนมกันไม่น้อย ในเมื่อสัญญาไม่ได้มีอะไรที่อยู่แย่ตรงไหน เขาจึงร่วมลงมือเล่นละครฉากนี้ด้วย นั่นจึงทำให้เครื่องเกมถูกติดตั้งเอาไว้ในมุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นอย่างที่ไม่มีข้อโต้แย้งใด ผมรอดูวิดีโอของคุณอยู่นะ โฮมยองวันเอ่ยเสียงเบาให้ได้ยิน หลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย โอ้ มาแล้วสินะ จีวอนฮวารังรีบวิ่งเข้ามาในบ้านพร้อมด้วยรอยยิ้มพึงพอใจไม่น้อยในขณะที่คว้ามือแม่ของยอนอูเอาไว้ อ๋อ คราวนี้คุณโซมีก็เล่น New World ได้แล้ว วิเศษไปเลย ในตอนแรกอาจจะดูแปลกไปบ้างนะ แต่ว่าพอผ่านไปก็ปรับตัวได้เองละครับ ก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าผมจะคอยแนะนำทุกๆอย่างให้เอง แล้วก็นะ มันมีพวก monster น่ากลัวด้วยนะครับ แต่คุณโซมีนะไม่จำเป็นจะต้องไปล่าพวกมันหรอก แค่เดินชมความงามของโลกใบนั้นก็ดีต่อร่างกายมากพอแล้ว เรื่องนี้ผมขอให้ความมั่นใจได้เลย แต่ฉัน แม่ครับ พนักงานติดตั้งก็บอกแล้วนี่นา ถ้าเกิดว่าเล่นให้ครบ 800 ชั่วโมงภายใน1 ปีแล้วก็มันก็จะเป็นของพวกเรานะครับ แล้วผมก็ลงทะเบียนเครื่องเล่นเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าเกิดว่าแม่ไม่เล่นแบบนั้น พอครบปีก็จะถูกยึดคืนไปนะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นผมจะได้เขามายึดคืนไปเลย เดี๋ยวก่อน ยอนอูที่กำลังถือโทรศัพท์พลันต้องหยุดชะงักเป็นเพราะคำทักท้วง สำหรับคุณแม่ชาวเกาหลีใต้ตัวจริงเสียงจริงแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปล่อยให้ของมูลค่าหลายล้านวอนหลุดลอยจากมือไป อ๋อ ต้องแบบนั้นสิครับคุณโซมี ทำถูกต้องแล้ว ถ้าปล่อยเครื่องเล่นถูกยึดคืนไปก็ไม่ต่างอะไรกับการโยนเงินทิ้งเล่นเลยนะ แล้วการเล่นเกมนี้ก็แทบจะไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมายด้วย แถมมันยังมีโอกาสได้รับเงินด้วยซ้ำ ลองเล่นดูก่อนดีกว่าที่ไม่ได้ลองนะ มาลองเล่นกันเลยดีกว่า อ่ะ คุณลุงฮวารังพูดถูกแล้วล่ะครับ มาลองเล่นกันเลยดีกว่า และด้วยเหตุนี้ชายทั้งสองจึงผลักหญิงสาวคนหนึ่งเข้าไปในเครื่องเล่น แม่ของยอนอูตอนนี้หมดเรี่ยวแรงที่จะโต้แย้งแล้ว จ้าจ้าเข้าใจแล้วจ้า จะลองดูนะ แค่นั้นก็พอใช่ไหม เดี๋ยวแม่ลองเอง ครับ แต่ว่านี่ครั้งแรกที่คุณใช้งานนะครับ น่าจะให้ผมสอน แม่ของเขาต้องเผยสีหน้าแดงก่ำขณะที่เกาหัวรับคำพูดของจีวอนฮวารัง ก็ตัดฉากนะครับ ไม่รู้ว่าจะข้ามคำอธิบายเบื้องต้นเหมือนกับลูกหรือเปล่านะทุกคน ถ้าใครยังจำกันได้อาร์คตอนเข้าไปใน New World ครั้งแรกเนี่ย มันกด skip ข้ามคำแนะนำทุกอย่างไปเลยนะครับผมทำให้มันไปตกหลุมพรางของไอ้เจ้า ไออันเดลใช่ไหมอันเดลเนาะน่าจะชื่ออันเดลคนนี้จำได้แล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงหายหัวไปเลยทุกคนไม่รู้ว่าบทหายไปไหนละอ่ะไปตัดฉากกันสมบูรณ์แบบ เฮ้ย แม่ของยอนอูนั่งที่ม้านั่งแล้วถอนหายใจ ชื่อของเธอก็คือโซมีและเธอก็เป็นแม่ของฮยอนอู ตอนนี้เชื่อมต่อเข้าสู่ New World เรียบร้อยแล้ว ความจริงเธอก็ค่อนข้างสนใจ New World ไม่น้อยเหมือนกัน ทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอเอาแต่พูดถึงเรื่องเกม เพราะอย่างนั้นมันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสนใจ และเกมนี้ยังเหนือยิ่งกว่าที่เธอจินตนาการหลังจากได้เชื่อมต่อเข้ามา ภาพฉากรอบด้านท้องฟ้าพื้นดินทั้งหมดนั้นล้วนน่าทึ่งแต่ว่ามันก็มีสิ่งอื่นที่ทำให้เธอตื่นตกใจมากยิ่งกว่า รูปลักษณ์ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ มันเหมือนจริงมากจนรู้สึกใกล้ชิดจนเกินไป เมื่อเชื่อมต่อเข้ามาบุคคลที่นั่งเก้าอี้รถเข็นกลับสามารถยืนขึ้นได้เองโดยไม่ต้องใช้การช่วยเหลือใด โซมีจ้องมองขาตัวเองก่อนจะเริ่มเดินอย่างช้าๆ เป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ที่เธอยืนด้วยขาของตัวเองครั้งสุดท้าย มันนานเท่าไหร่แล้วนะ ตึก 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 โซมีที่คล้ายกับรู้สึกยังไม่ชินกับการรักษาสมดุลร่างกายจึงนั่งลง ตามปกติแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องทางกายภาพ กล้ามเนื้อไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนตัวละคร มันเป็นความคิดที่จะก้าวเดิน โซมีใช้เวลาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาลนานจนรู้สึกหวาดกลัวในการเดินดังนั้นแล้วมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเคลื่อนไหวถึงแม้ว่าจะเป็นภายในเกม อาร์คพยายามจะหาวิธีการในอินเทอร์เน็ตหลายต่อหลายครั้งก็พบว่าการเล่นเกมเสมือนจริงนั้นช่วยได้ มันคือสิ่งที่ร่างกายของเธอนั้นต้องการ ผู้คนเพียงแค่คิดก็สามารถทำได้ในโลกเสมือนจริงนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงได้เกิดเหตุการณ์เกลี้ยกล่อมให้คุณโซมีมาเล่นเกม เราจะต้องเล่นให้ครบ800ชั่วโมงใน1ปี เป็นความคิดของแม่ของยอนอูนะครับผม หากว่าเธอใช้เวลาว่างที่มีไปกับเกมแบบนั้นเธอจะสามารถเติมเต็มจำนวนทั้ง800ชั่วโมงให้ได้ครบถ้วน อย่างไรแล้ว New World ก็มีค่าบริการรายเดือนจะต้องจ่าย ถึงแม้ไม่มากแต่มันก็เป็นเงินจำนวนหนึ่ง เธอต้องทำมันให้คุ้มค่า หากเธอต้องจ่ายอะไรไปแล้วก็ต้องหาทางใช้ประโยชน์จากมันให้ได้ถึงที่สุด และนี่ก็ไม่ใช่ว่าช่วยเรื่องในการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของเธอด้วยหรอกหรือใด นอกจากนี้เธอนั้นยังได้ยินว่าทั้งยอนอูและจีวอนฮารังต่างก็สามารถทำเงินจากเกมนี้ได้ โซมีอยากที่จะช่วยอย่างน้อยก็ค่าบริการรายเดือนด้วยมือของตัวเธอเอง เมื่อคิดได้ดังนั้นโซมีจึงลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ด้วยความพยายามนานหลายวันในที่สุดเธอก็สามารถเดินไปไหนมาไหนในหมู่บ้านด้วยแรงของตัวเอง ในตอนแรกโซมีมัวแต่คอยกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ว่าพอได้ลิ้มรสเกมนี้เข้ามันก็อดไม่ได้ที่จะเกิดความประทับใจ นี่เรากำลังเดินอยู่ สำหรับผู้อื่นการเดินนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสำหรับเธอมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทำได้ ไม่ว่าจะมองยังไงนี่ก็เหมือนกับโลกในความเป็นจริง แต่ว่ายังไงมันก็คือเกม ตอนนี้เธอไม่อาจจะสะกดข่มอารมณ์ที่อยากจะเดินด้วยลำแข้งของตัวเองที่ไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลาหลายปี ตอนนี้เธอสามารถเดินไปทั่วได้แล้ว ไม่ได้ นี่แค่การเดินในเกมเอง จะพอใจกับแค่นี้ไม่ได้ รู้ไหม เป็นปกติธรรมดาที่โซมีซึ่งไม่รู้อะไรเกี่ยวข้องกับนิวเวิร์จะอยากออกไปพบเจอกับสิ่งใหม่ที่นอกหมู่บ้าน ยอนอูและจีวอนฮวารังต่างก็พูดถึงนิวเวิร์กันทุกวันทุกวี่ เธอย่อมอยากจะรู้อยากจะเห็น โซมีนั้นรู้ว่าเลเวลคือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญของนิวเวิร์และเธอก็รู้ดีว่าการจะเพิ่มเลเวลได้จะต้องทำผ่าน monster แต่โซมีก็ต้องทิ้งเรื่องการเพิ่มเลเวลแทบจะตั้งแต่ก้าวเท้าออกนอกหมู่บ้าน อีปุกมันเข้ามาแล้วหลบเร็ว ถอยไปแนวหลังคุ้มกันสองด้านแล้วคอยจัดการมัน ด้านนอกหมู่บ้านผู้เล่นใหม่ต่างก็กระโดดโลดเต้นกันไปมาทั่วทิศทั่วทางคอยต่อสู้กับพวกหมาป่าทั้งโจมตีหลบหนีโดนโจมตีและก็หลบหนี กระทำการวนเวียนซ้ำไปแบบนี้พักหนึ่งจนค่อยล้มหมาป่าได้ตัวหนึ่ง โซมีที่กว่าจะเดินได้ก็ลำบากแทบแย่นั้นย่อมจะไม่มีทางที่จะต่อสู้กับหมาป่าแบบนั้นได้แน่ monster แบบนั้นเราคงไม่ไหว ครับผมก็ได้จบตอนไปแล้วนะครับทุกคนเสียงของแม่อาร์คเนี่ยผมไม่รู้จะแทนยังไงดีนะก็เอาตามประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่ามันฟังดูขัดๆนะครับทุกคนยังไงก็ลองจินตนาการดูนะเพราะว่าบทในนิยายก็มีอธิบายไว้แล้วนะว่าเป็นแม่ของยอนอูก็คือคุณโซมีนั่นแหละคนเดียวกันนะครับผม ซึ่งตัวละครในเกมเธอชื่อว่าอะไรผมก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะไปตามต่อกันใน part ถัดไปนะครับคืนนี้ก็เราดูก่อนว่าผมสามารถทำได้กี่ตอนนะแต่อาจจะประมาณสัก2ตอน3ตอนนะทุกคนนะไม่รับปากนะว่าจะได้ถึง3หรือเปล่า สวัสดีครับ